คุณคิดไหมคะว่าความลับที่ซ่อนอยู่ใต้จักรเย็บผ้าเก่าๆ อาจเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตได้ ก่อนที่ Jenny Vastro จะจากไป เธอกระซิบคำสุดท้ายให้หลานชายของเธอ Carl Sabattino ว่าดูใต้จักรเย็บผ้า คาร์ลที่เต็มไปด้วยความสงสัย รอจนกระทั่งหลังงานศพ เขาเดินไปดูตามคำบอก เมื่อเลื่อนจักรเย็บผ้าออก เขาพบห่อหนังสือพิมพ์เก่าที่มีภาพวาดอยู่ด้านใน ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นของสะสมธรรมดาที่เขาเคยเห็นในบ้านป้าเมื่อตอนเด็ก แต่เมื่อเขาพินิจดูใกล้ๆ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เพราะที่มุมภาพมีลายเซ็นว่าปิกัสโซ คำถามผุดขึ้นในหัวทันที เป็นไปได้ยังไง เขารีบนำภาพนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ พร้อมความหวังและความสงสัย ผลงานนี้ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ภาพนี้เป็นผลงานจริงของพาโบล พิคาโซ ที่มีมูลค่าสูงถึง 30 ล้านดอลลาร์ เขาทั้งอึ้งและซาบซึ้ง น้ำตาแห่งความตื้นตันไหลออกมา เขาไม่เพียงได้รับทรัพย์สินล้ำค่า แต่ยังได้มรดกแห่งความรักและความทรงจำที่ป้าของเขาทิ้งไว้ให้ ภาพวาดนี้ไม่ใช่แค่ผลงานศิลปะ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่จากคนในครอบครัว เรื่องราวนี้เตือนใจว่า ความรักมักถูกซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน ถ้ามีคนต่อต้านคุณอย่างหนัก ต่อสิ่งที่คุณเชื่อมั่น คุณจะถอยไหมคะ แต่ชายคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่ถอย เขากลับเดินหน้าอย่างมั่นคง ทำในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหว นี่คือเรื่องราวของชายที่โลกจำในชื่อ พัฟฟินแมน ในปี 1973 สตีเวน เครส นักชีววิทยาหนุ่มผู้มีความฝันยิ่งใหญ่ เขาต้องการนำพัฟฟิน นกทะเลตัวเล็กที่เคยสูญพันธุ์ไปจากเกาะอีสเทิร์นเอ็กร็อกในรัฐเมน ให้กลับมาอีกครั้ง แม้เขาจะถูกวิจารณ์อย่างหนัก จนบางคนถึงกับพยายามขัดขวางไม่ให้เขาทำโครงการนี้ แต่เขาไม่หยุดค่ะ สตีเวนคิดวิธีที่ไม่มีใครเคยลองมาก่อน เขาสร้างหุ่นจำลองพัฟฟิน และวางกระจกสะท้อนแสงรอบเกาะ เพื่อดึงดูดให้มัฟฟินตัวอื่นๆ รู้สึกว่าที่นี่ปลอดภัย เขารอคอยอย่างอดทนท่ามกลางความหนาวและโดดเดี่ยวบนเกาะ และวันนั้นก็มาถึง พัฟฟินตัวแรกกลับมาวางไข่ เสียงร้องของพัฟฟินดังก้องอีกครั้ง บนเกาะที่เคยเงียบงัน สตีเวน เครสไม่ได้แค่คืนชีวิตให้พัฟฟิน แต่เขาได้คืนความหวังให้โลกใบนี้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ดี จงลงมือทำ แม้ใครจะไม่เชื่อในตัวคุณ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน คุณเคยเจอไอศครีมที่แพงจนต้องถามว่า นี่มันจริงเหรอ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เบิร์นลีย์ประเทศอังกฤษ เมื่อคาริส แลมเบิร์ต ถ่ายคลิปหลานสาวฝาแฝดวัย 8 ขวบ มานี่และไมล่ากรีน ที่แสดงอาการตกใจ หลังเจอราคาไอศครีม 2 อันสูงถึง 9 ปอนด์ หรือราวๆ 400 บาท จากรถขายไอศครีมธรรมดาธรรมดา มานี่พูดอย่างไม่พอใจว่าเขารับแค่บาทไม่รับเงินสด จะให้ทำยังไงล่ะ น้ำเสียงของเธอสะท้อนถึงความผิดหวังและความไม่เข้าใจ ที่ราคานี้เกินจะรับไหว ความรู้สึกแบบนี้หลายๆ คนเคยเจอกับสถานการณ์คล้ายๆกัน คงต้องเข้าใจแน่นอน สิ่งที่ทำให้วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลคือความจริงใจของเด็กสองคน เสียงวิจารณ์ของผู้ชมกว่าล้านคน สะท้อนว่านี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ราคานี้เหมือนโดนขโมยเงินชัดๆ แต่บางคนกลับหัวเราะและชื่นชม ในความตรงไปตรงมาของพวกเธอ ที่กลายเป็นตัวแทนของหลายคนในสังคม ที่รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างในยุคนี้เกินเอื้อม หลังจากเหตุการณ์นี้ มานี่และไมล่าได้รับเชิญไปออกรายการร่วมกับดาราดังๆ นี่คือเรื่องราวที่แค่เริ่มจากไอศครีม แต่กลับพาทั้งสองคนไปไกลเกินกว่าที่จะคาดคิด นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้ฟังทุกวัน